ไปดูภารกิจของพลเอกประวิตรกันเมื่อวานนี้คุณผู้ชมคะที่ลงพื้นที่ไปที่ฉะเชิงเทรานะคะโดยไปพบกับอสมนะคะแล้วก็มีการเปิดป้ายสำนักงานด้วยค่ะ พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณนะคะรองนายกรัฐมนตรี เป็นประธานในพิธีเปิดป้ายสำนักงานชมรมอาสาสมัครสาธารณสุขแห่งประเทศไทยประจำจังหวัดฉะเชิงเทราโดยมีพี่น้องชาวอสมจังหวัดฉะเชิงเทราร่วมต้อนรับและร่วมกันวางแผนการดำเนินงานเพื่อให้ประชาชนในพื้นที่มีสุขภาพที่ดี เป็นศูนย์กลางในการจัดหาวัสดุอุปกรณ์ในการทำงานของอสมโดยเฉพาะในช่วงของสถานการณ์โควิด -19 จากนั้นค่ะลงพื้นที่ไปติดตามสถานการณ์น้ำลุ่มน้ำบางประกงเพิ่มปริมาณน้ำต้นทุนเพื่อการผลิตน้ำประปาเพื่อการอุปโภคบริโภคตามแผนแม่บทการบริหารจัดการทรัพยากรน้ำ 20 ปีโดยประชุมร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องพร้อมทั้งนโยบายที่สถานีผลิตน้ำประปาฉะเชิงเทราก่อนที่จะเดินทางไปตรวจเยี่ยมการบริหารจัดการน้ำที่คลองนครเนื่องเขต ทางด้านพลเอกประวิตรนะคะบอกว่ารัฐบาลเนี่ยมีความห่วงใยปัญหาเรื่องน้ำทั้งน้ำท่วมและปัญหาน้ำเค็มรุกในช่วงของฤดูแล้งที่จะส่งผลกระทบต่อประชาชนในพื้นที่จังหวัดฉะเชิงเทรารวมถึงจังหวัดต่างๆในลุ่มน้ำบางปะกงจึงจำเป็นอย่างยิ่งที่ทุกหน่วยนั้นต้องร่วมกันประเมินสถานการณ์เฝ้าระวังและเตรียมความพร้อมเพื่อช่วยเหลือบรรเทาทุกข์โดยเฉพาะในช่วงของฤดูฝนอีก2 เดือนจากนี้โดยได้มอบให้ทางสทนช.ประสานบูรณาการขับเคลื่อนแผนหลักการพัฒนาและบริหารจัดการน้ำในพื้นที่ภาคตะวันออกร่วมกันกับลุ่มน้ำเจ้าพระยาเพื่อป้องกันแก้ไขปัญหาอย่างเป็นระบบ จากนั้นนะคะได้เดินทางเข้ากราบสักการะองค์หลวงพ่อโสธรโอกาสนี้ค่ะพระราชภาวนาพิธานได้มอบหลวงพ่อโสธรลงรักปิดทองขนาดหน้าตัก9 นิ้วและมอบหลวงพ่อโสธรรุ่นอัญเชิญหลวงพ่อโสธรขึ้นจากแม่น้ำบางประกงจากน้ำปี 2500 ขออภัยค่ะปี 250 จำนวน 15 กล่อง 45 องค์ให้แก่พลเอกประวิตรนะคะ จากนั้นได้ถวายผ้าไตรและเครื่องไทยธรรมกรวดน้ำรับพรพร้อมรับน้ำพุทธมนต์และถ่ายภาพร่วมกับเจ้าอาวาสวัด หลังจากนั้นนะคะได้เดินทางไปพบปะประชาชนในพื้นที่จังหวัดฉะเชิงเทราที่มารอต้อนรับจำนวนมากเลยทีเดียวไปพบปะให้กำลังใจกับผู้พิการ3 รายนะคะที่ได้มอบของเพื่อขอบคุณพลเอกประวิตรที่ให้การช่วยเหลือรับสิทธิ์การส่งเสริมการจ้างงานคนพิการตามมาตรา 35 แห่งพรบส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการประเภทการจัดจ้างเหมาบริการและการจ้างคนพิการโดยตรง โอกาสนี้พลเอกประวิตรนะคะได้ขอบคุณประชาชนชาวฉะเชิงเทราทุกคนที่เป็นกำลังใจให้กับรัฐบาลโดยตลอด พร้อมทั้งย้ำว่าการดำเนินงานของรัฐบาลต้องได้รับความร่วมมือร่วมใจจากประชาชนทุกคน รวมทั้งข้าราชการเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้อง ต้องเร่งดำเนินการในส่วนที่เกี่ยวข้องกับประชาชนให้เร็วที่สุด ทางนี้ได้อวยพรให้ประชาชนทุกคนนั้นสุขภาพกายและใจดีตลอดไป